มีข่าวด่วนแจ้งเข้ามาจากกรมเฝ้าระวังโรคอุบัติใหม่แจ้งเตือนให้ประชาชนให้เฝ้าระวังเชื้อไวรัสอีบนล่างเชื้อนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีสางนางไม้เจ้าพ่อเจ้าแม่และความฝันเป็นพาหะลักษณะของเชื้อมีทั้งตรงทั้งโตดท,ทั้งบนทั้งล่างเชื้อดังกล่าวมีความรุนแรงมากระยะฟักตัว 1- ถึงสองวันก่อนวันที1่1และวันที่16ผู้ติดเชื้อจะมีอาการตื่นเต้นกระวนกระวายอยู่ไม่นิ่ง ความคิดวกวนอยู่กับตัวเลขความฝันเงินทองจนไม่สามารถทำงานตามปกติได้และหลังจากสี่โมงเย็นอาการจัตวีความรุนแรงขึ้นผู้ป่วยจะมีอาการหงอยเหงาเศร้าซึมและหงดหงิดง่ายแต่จะมีบางรายที่จะมีอาการที่เรียกว่าสลับขั้วกล่าวคือจะมีอาการกระโดดโลดเต้นดีใจจนออกนอกหน้าเก็บอาการไม่อยู่โรคนี้เป็นแล้วไม่หายจะทุเลาเบาบางลงภายในเจ็ดวันและ